สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คือเครื่องนี้นะครับที่ผม เอามานะครับก็ตามจริงแล้ววงจรมันจะเป็นวงจรของ ตัว เจ วี ซี นะครับ แต่ตัว เจ วี ซี มัน มันซ่อมไม่ขึ้นแล้วนะครับก็เลย ผมว่าจะเอาแผงอ่าเป็นวงจรแผงแท่นจีนมาใส่แทนนะครับ ก็ดัดแปลงใส่นิดหน่อยนะครับแต่ ก็คือปัญหาก็คือเวลาเราใส่แล้ว ส่วนมาก มันก็ได้นะครับภาพก็มาแต่มันจะไม่เต็มจอเป็นส่วนมากนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับวิธีการ ทำยังไงให้มันเต็มจอนะครับโดยการเข้าโหมดนะครับ ข้อดีของแท่นจีนก็คือสามารถเข้าได้เกือบทุก ทุกรุ่นทุกขนาดนะครับ เพราะว่าเขาทำมาสำหรับทุกรุ่นทุกขนาดอยู่แล้วนะครับก็ก็เป็นข้อดีของแท่นจีนนะครับ เรามาเข้าโหมดแล้วก็ ดูกันนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ มันก็จะมีรีโมทนะครับรีโมทของ แท่นจีนนะครับ รีโมทจีน เขาบอกให้กดเข้าปุ่ม จะเป็นปุ่มพิเศษนะครับสำหรับเครื่องจีนนะครับก็จะมีนะครับ เครื่องจีนจะมีปุ่มพิเศษอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ผมใช้งานบ่อยแล้วนะครับเพราะรีโมทเก่า เรากดเข้าไปนะครับ นี่นะครับก็ปรับ เวอร์ไซส์เอ่อเวอร์ไซส์เวอร์ไลน์นะครับ ก็จะปรับสามารถปรับได้นะครับปรับให้ยืดหรือให้หดได้นะครับ เราลองปรับดูนะครับ ก็สามารถปรับได้เกือบทุกรุ่นนะครับสำหรับโยก นะครับ เพราะว่าโยกที่เราใส่ของทีวีมันก็ ไม่ค่อยตรงกันนะครับ เราปรับให้มันกึ่งกลางก่อนนะครับ ให้เห็นตัวนี้ด้วยนะ ปรับให้กึ่งกลางก่อน เอาให้เต็มจอแล้วแล้วเลยไปแค่นิดนึงนะครับให้ให้เกินไปนิดนึงเวลา อ่าเครื่องที่มัน เวลาเราปรับให้พอดีเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าหน้าจอมันสว่างมันก็ไฟมันก็จะดึงกระแสไฟมามันก็จะหดลงนิดนึงนะครับเวลาเราใช้งานนะครับ เราก็ต้องปรับเกินให้ให้นิดนึงนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ อันนี้เวอร์เวอร์ก็โอเคแล้วนะครับ เวอร์โอเคแล้วนะครับ เรามาปรับทางหอนะครับ ทีนี้ด้านหอไม่เต็มนะครับ มันจะมีตัวปรับอยู่นะครับ ข้างหลังนะครับเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะครับ จะมีตัวปรับสำหรับหอนะครับ สำหรับกดหอก็จะมีตัวปรับ เราใช้สายสีแดงนะครับ สายสีแดงก็จะมีปุ่มสำหรับปรับ ไฟหอนะครับ ไฟหอมีอยู่หนึ่งจุดสองสามสี่ห้าหกหกจุดนะครับ หกจุดก็เราก็เลื่อนดูนะครับ ว่าจุดไหนมันจะ match พอดีนะครับ เรามาดูกันเสียบปลั๊กดูนะครับ เราเสียบปลั๊กดู อันนี้ก็เล็กลงกว่าเมื่อกี้นะครับ เราเลื่อนเปลี่ยนดูอีก เราเปลี่ยนดูตาม จะมี ช่องเสียบนะครับสำหรับกดหอนะครับ นี่เล็กลงกว่าเดิมอีก มันอาจจะเป็นไฟที่มันไม่ได้ก็ก็เป็นได้นะครับ ถ้าเกิดมาไม่ได้จริงๆเราต้องเร่งไฟขึ้นนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมลองเร่งไฟนะครับ มาดูทางนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับไฟนะครับ ปรับไฟสำหรับไปเลี้ยงวงจรหอนะครับ ตัวนี้ปรับอ่า มันมันจะมันจะไปเร่งวงจรภาคจ่ายไฟนะครับ ให้ให้เร่งไฟนะครับ เราลองเราลองเร่งดูนะครับ ไฟควงนี้เร่งไม่ได้ ไปดูทางนู้น แต่ผมจะเร่งขึ้นนิดนึงนะครับ ถ้าเร่งขึ้นมากอาจจะมีปัญหากับวงจรนะครับ เราเร่งขึ้นหน่อย นี่หมุนไม่ได้ ไฟควงอยู่ไหน เดี๋ยวเอาไฟควงก่อน เราลองเปลี่ยนขวดดูนะครับ เปลี่ยนขวดดูให้ครบก่อนก่อนจะแก้นะครับ อันนี้ก็มาโอ้เกือบเต็มแล้วนะครับ เกือบเต็มแล้ว เกือบเต็มแล้ว เราลองเข้าโหมดดูอีกครั้งนะครับ กรณีที่มันไม่เต็มจอนะครับ เราปรับเข้าโหมดอะไรอะไรปรับทุกอย่างแล้วก็แล้วนะครับ มันก็ยังไม่ได้นะครับ ปรับตรงนี้ก็ยังไม่ยังไม่ได้นะครับ ปรับตรง จุกไฟแผงที่ปรับหอนะครับ ปรับไฟหอก็ยังไม่ยังไม่เต็มจออยู่นะครับ ก็มีอีกกรณีหนึ่งก็ก็ต้องทำ ต้องเพิ่ม นะครับ ตัวฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์ย่านไฟนะครับ ให้ให้สูงขึ้นนะครับ โดยการใส่ ใส่คาไอใส่ C นะครับ อันนี้ C ไฟต่ำ เห็นยังอยู่ เห็นยังบ่ ต้องมาเพิ่มตรงนี้ ตรงขาที่เราเสียบนะครับ เป็นขาสุดท้ายนะครับ ขาที่เราเสียบขาคือขาตรงนี้นะครับ จากตรงนี้เราต้องเพิ่มนะครับ ค่อมตรงนี้ลงกาวนะครับ ค่อมตรงนี้ลงกาว ไม่ตรง ตรงนี้ขา ลงกาว ต่อนะครับเพื่อนๆก็ หาวิธีแก้นะครับ ก็คือให้เรา หา C นะครับ C C ที่ผมใส่แล้วก็ก็หาเราก็ ผมก็หาหลายตัวนะครับ ลองไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปหลายตัวหลายค่าอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่เต็มจอเราก็เพิ่มค่าขึ้นไปนะครับ ค่า C ตัวนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเต็มจอที่เราพอใจนะครับ แล้วก็เพิ่ม ผมเสียบ ช่องสุดท้ายนะครับ ก็ให้ค่อมค่อมช่องสุดท้ายมาลงกาวนะครับ ก็จะได้ค่า ได้ได้จอที่ เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเต็มจอนะครับ เดี๋ยวลองเสียบให้ดูนะครับ นี่ก็ติดก็เต็มจอเรียบร้อยนะครับ เต็มจอเป็นที่เรียบร้อย นะครับ อันนี้เต็มจอแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เต็มจอเป็นที่เรียบร้อย อ่า ทีนี้ก็เราก็หาวิธีใส่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ ให้ปริ้นปุ่มกดให้มันตรงที่ที่เราใช้งานนะครับ เป็นของหน้าเครื่องมันนะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ ใช้อะไรเยอะหรอกนะครับ ก็มีแค่กดปุ่ม เอ วี แล้วก็เร่งลดเสียงแค่นั้นนะครับ ปุ่มอย่างอื่นก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วก็ตั้งให้เรียบร้อยนะครับสำหรับดูก็ได้ประมาณสักแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการชมก็ยังดีนะครับ ภาพก็ชัดเจนนะครับของแท่นจีนนะครับ วันนี้ช่างโอก็ขอบคุณมากนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะ อันนี้ก็แปลงจากบอร์ด เจ วี ซี นะครับ ถอดบอร์ดจอดถอดบอร์ด เจ วี ซี ออกมาแล้วก็ใส่ แท่นจีนเข้าไปแทนนะครับสำหรับแท่น เจ วี ซี ที่มันฟื้นไม่ได้เพราะว่ามัน ลูกค้าไว้โดนน้ำโดนอะไรนานนะครับ เป็นสนิมหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ